แพทย์แผนไทยชำนาญการโรงพยาบาลส่วนตำบลบ้านโคกหัวช้าง
ตุ๊กตาพาเลาะวันนี้พามาดูกิจกรรมของผู้สูงอายุกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้จัดโครงการพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุ และพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยการจัดกิจกรรมออกกำลังกายท่าบริหารฤาษีดัดตน ที่ห้องประชุมชั้น 4 เทศบาลนครบุรีรัมย์ค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากพี่หมอจันดียวกไทยสงฆ์มาเป็นวิทยากร ซึ่งกิจกรรมผู้สูงอายุเราก็ได้จัดเป็นประจำทุกเดือนนะคะ แต่ละเดือนเราก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กันไปค่ะ ซึ่งวันนี้ผู้ร่วมกิจกรรมอาจจะบางตาไปหน่อย เนื่องจากหลายคนก็ติดธุระ และก็อยู่ในช่วงฤดูทำนา หลายคนจะต้องไปทำนาค่ะ เริ่มต้นวิทยากรก็จะบรรยายความเป็นมาของฤาษีดัดตน เสร็จแล้วก็จะอยู่ในช่วงของการทำกิจกรรมค่ะ และที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นการนวดหน้า การบริหารหน้า ซึ่งมีอยู่หลายท่ามากเลยค่ะ เราไปดูกันเลย
ค่ะเสยขึ้นไปแล้วก็ลูบลงตามท้ายทอยพร้อมกับผ่อนลมหายใจออกช้าๆหายใจเข้าลึกๆค่ะเสยผมขึ้นไป การลูบลงตามท้ายทอยนะคะท่าทาแป้งนะคะเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้านะคะ ท่าที่สามนะคะเป็นท่าเช็ดปากมือซ้ายมือผ่านริมฝีปากไป ดึงริมฝีปากดึงให้สะบักตึงเลยดึง ไปดึงให้ตึงให้สะบักตึงเลย
หลังจากผ่านท่าบริหารกล้ามเนื้อบนใบหน้าแล้ว ทีนี้ก็ถึงท่าฤาษีดัดตนแล้วค่ะทุกคน ผู้สูงอายุที่มาเข้าร่วมกิจกรรม ทุกคนตั้งใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำตามที่วิทยากรบอกอย่างเคร่งครัด แล้วก็มาถึงเวลารับอาหารว่างแล้วค่ะ และทุกครั้งที่มีกิจกรรมนะคะ ผู้สูงอายุก็จะนำของมาขายด้วยค่ะ วันนี้ก็จะมีมะนาว มีแคบหมู แล้วก็มีพืชผักต่างๆ หลังจากเสิร์ฟอาหารว่างเสร็จแล้ว เราก็มาเตรียมอาหารกลางวันกันค่ะ นี่เป็นขนมหวานที่เตรียมกันในวันนี้นะคะ เป็นลอดช่องแตงไทย ส่วนอาหารกลางวันนั้นพี่ตุ๊กตาไม่ได้ถ่ายค่ะ